สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้พบกับเฮานะครับช่องแสงอรุณชีวีสารนะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาดำน้ำยิงปลานะครับหมายกับหมายของเก่านะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาดำน้ำยิงปลาครับผม วันนี้ครับมากับพานราชันครับ พานราชันครับแนะนำตัวนะครับ
ครับผม ครับผมนี่แหละครับ
<laughs> เอานะครับก่อนสิอันลงน้ำก็
กินลำไยก่อน
เพิ่มพลังกันจังหน่อยครับกินลำไยครับ ลำไยท่านสุกอยู่ครับเนี่ยลำไยพันราชันนะครับ พันราชันทุบให้เพิ่นเบิ่งนะ
ติดตุ่มให้ปาด
ได้เบิดครับ
บ่แดงเอาไปเปลี่ยน
ทุบใส่หัวเบิ่ง เพิ่นว่า ทุบใส่หัวว่าซั่นว่า
ปลากระป๋องกับปลาตัว
บ่อยู่ในโคกอยู่ในป่านะครับบ่มีมีดบ่มีหยัง ได้ฝาปลากระป๋องว่าซั่นว่า
คือมีฝาปลากระป๋องมันนี่ถามเนี่ย
<laughs> โอ้แดงดีเป็นหยังครับพี่น้องเอ้ยพูดน่ะ แซ่บๆ มาแกงหรือมาสนเนี่ย
มันบ่ตายเลย
แกงโม่แดงๆครับเพิ่มพลังก่อนลงน้ำอาจารย์ว่า มันจะได้กินบ่ได้เนี่ยข้าวแตงโม่นึงสิ พูดน่ะ มึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เคยเห็นบ่ว่าที่
เคยเห็นบ่
เมื่อวานว่าเจ้าไม่กินนอน
<laughs> เคยเห็นบ่ครับเนี่ยบักลำไยอ่ะ เดี๋ยวครับกินอันบักแตงโมก่อนเดี๋ยวสิ ให้ทุกท่านได้เบิ่งนะครับ
นั่น
คลิปวิดีโอใต้น้ำนะครับ
ครับเราหาปลานะครับกับ กอไผ่แหน่นะครับตอไม้ ใหญ่ๆแหน่ สิมีปลาบ่มีปลาครับก็ เราก็ไปหาเบิ่งมันเป็นยามมื้อวันนำครับปลาก็ทรงตกใจแหน่ เป็นธรรมดา ของปลานะครับ อันนี้ก็เข้าไปนะครับก็มันอยู่ลึกโพดนะครับก็เลยบ่เห็นตัวมัน มันซ่อนตัวอยู่นำหลืบไม้ ซอกไม้ซอกกอไผ่นะครับ อยู่ใต้กอไผ่แหน่ อันนี้เข้าไปก็ เห็นโตอยู่ครับแต่ว่ายิงบ่ได้ครับ เพราะว่าบ่มีช่องสิยิงครับ แหลมมันยาวโพด อันนี้ก็เป็นปลากดเหลืองครับ ปลากดเหลืองแม่ใหญ่ๆ เห็นนะครับแต่ว่าพอสิยิงอะ มันก็เข้าไปนำซอกไม้ ก็เลยบ่ได้ยิง นี่ครับการหากินแบบ ชีวิตอีสานเราครับ ก็หาไปพอได้อยู่ได้กินครับ เซาเมื่อยนะครับเซาเมื่อย ต่อมานะครับก็สิเป็น ถ้ำนะครับ ถ้ำปรากฏครังนะครับมี ขุ่นออกมานะครับปรากฏครังมันมักอยู่ในถ้ำนะครับยามมื้อวันมันสิอยู่ในถ้ำเราก็มุดไปเบิ่งนำถ้ำ มันก็สิขุ่นออกมา ปากถ้ำ นะครับขุ่นออกมา แต่ว่าถ้ำนี้นะครับพยายามที่จะยิงแล้ว พยายามที่จะไล่มันออกแล้วนะครับมันอยู่ลึกโพด ก็เลยเอาตัวบ่ได้นะครับ นี่ครับ ก็หาไปซุกซอกซุกมุมครับของ กอไผ่ส่วนมากสิเป็นกอไผ่ครับที่เราลงไปหาปลา กอไผ่ตอไม้ ซอกหินแหน่นะครับ อันนี้ก็กอไผ่ ก็มีแต่ปลาน้อยครับก็เลยบ่อยากยิงครับ อยากได้แต่หมู่ 5 ขีด ฮอดโลขึ้นไปจั่งซี้นะครับ จ่งไว้ให้มันใหญ่นำ ตัวน้อยหลายก็บ่อยากยิงครับ บรรยากาศใต้น้ำนี่สุดยอดครับ สวยงาม มีหม้องมืดจั่งซี้ล่ะครับขนาดยามมื้อวันนะครับเนี่ย แดดแรงแรงร้อนร้อนก็พากันไปหาเล่นน้ำ ก็พอได้กินอยู่ มื้อนี้ส่ำมุดให้ทุกท่านได้เบิ่ง นั่นก็เป็นปลาตะกรับนะครับ มุดให้ทุกท่านได้เบิ่ง บรรยากาศใต้น้ำ ว่าเป็นจั่งใด เอาคลิปต่อไปสิเอาปลาลงให้เบิ่งนำครับว่า ปลาที่ได้มีหยังแหน่ ครับก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องแสงอรุณชีวิตอีสานครับฝากด้วยนะครับ